สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ดอกไม้ยาย โอ้โห ต้องการน้ำ ฝนไม่ตก สวยเนาะ มุมนี้สวยจัง มุมนี้ อันนี้ดอกกระเทียมป่าของเรา โอ้ย เมื่อวานเดินไปดูกระเทียมป่า อยากจะถ่ายช้าๆ ชัดๆ ให้ FC ดู ก็เกรงใจเขาเดินเพื่อนๆ เนาะ เขาเดินนำหน้าไปก่อน ไอ้เราก็มัวแต่ถ่ายก็วิ่งตามเขา ก็เลยไม่ได้ใช้ถ่ายให้ดูช้าๆ ชัดๆ มาดูของเราในบ้านดีกว่า ช้าๆ ชัดๆ แทนเนาะ <laughs> ทิวลิปไปหมดแล้วนะคะ ทิวลิปเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็จะหมดแล้วเนาะ นี่ วันนี้มาอัปเดตดอกไม้ให้ดูแล้วกันเนาะ อากาศหนาว อากาศหนาว จะเข้าสวนก็หมดเวลาแล้วพอดี มัวแต่รอทำไอ้ประตูบานเลื่อนเนาะ ยายจะไป <laughs> ให้อาหารไก่ก็เลย อุ้ย นั่นดอกไอ้นั่นบาน จะบานแล้วเพื่อนๆ ฝนจะตกหนาวเพื่อนๆ หนาวไม่หนาวก็ดูดิ ใส่เสื้ออีกแล้วนี่ ดู <laughs> ใส่เสื้ออีกแล้วหนาว นี่เพื่อนๆ สีนี้มาได้ไง ยายผูกแล้วผูกอีกเนี่ย อยากให้มันอยู่ตรงนี้ ผูกเชือกไว้ อันนี้สีสวยอ่ะเพื่อนๆ นี่ นี่เดี๋ยวปิดประตูเดี๋ยวยายจะดึงออกผูกอีกเนี่ย หักไปแล้วนี่ เห็นไหม เวลาปิดประตูตัวเนี่ย เวลาดึงประตูตัวนี้เข้ามา เนี่ย มันก็จะมาโดนตรงนี้ แต่เสียดายมัน จะดึงไปอีก นี่ โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย ถ้ามันขึ้นหมด อันนี้มันขึ้นเอง ดูดิ ปลูกหนูกินหมด ตรงนี้มันอยู่ในดินเนี่ย หนูไม่กิน นี่ ยายขุด นี่ ตรงนี้ยายขุดมาจากสวนผักเพื่อนๆ นี่ มันเสียอยู่อย่างเดียว รากมันยาวเพื่อนๆ ขุดมาก็ถ้ามันเกิดมันก็ดี บางทีขุดมาก็ไม่รอด รากขาด นี่ดอกสีม่วงนี่ก็บานแล้วเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม ธรรมชาติมากเลย อันนี้ดอกไม้ธรรมชาตินะเนี่ย ปลูกไว้มันไม่ขึ้น นี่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  ปลูกไว้มันก็ไปหมด แต่มาอยู่ในนี้ โอ้ย เต็มเลยเนี่ย เนี่ยขอบนี้ดู <laughs> เดี๋ยวมันไม่บานหมด น่าเสียดายเนาะ ธรรมชาติ สวย มันบานยังไม่หมดนี่ ดูอันนี้อยู่หน้าประตูเลยนี่ นี่ มันอุ่นๆเนี่ยมันบานหมดเลย นี่ สวยไหม เออ มันอยู่ตรงนี้มันอุ่น มันก็เลยบานซะ สีไม่ค่อย สีออกซีดๆเนาะ ไหนๆก็มาแล้วจัดดอกไม้ให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะไปให้อาหารไก่ นี่ อันนี้ก็ขึ้นเองนะคะ ปลูกมันไม่ขึ้น ปลูกหนูแย่งกิน เออ ให้มันขึ้นเองอย่างนี้แหละ หนู <laughs> ไม่ชอบกินขึ้นเอง อันนี้จริงๆก็จากการซื้อมาปลูกนะคะ ซื้อมาปลูกเสร็จแล้วหนูก็ลากไปตรงโน้นทีตรงนี้ที มันก็เลย มันเป็นหัวเนาะ หัวมันหัวหอม มันก็ขยายหัวไปเรื่อยเนาะ อันนี้ไลแลกนะคะ เมื่อวานยายได้ไลแลกสีขาวมา ที่ไปเดินเล่นนะ นี่ อันนี้ออกสีนี้นะ นู่นด้านนู้นออกสี นู่นนี่ สีม่วงไม่เข้ม อะไรยายเรียกสีไม่ถูกหรอก ดูเอาเอง โอ้ สวยนะเพื่อนๆนะ โอ้ย หอม เดี๋ยวจะพาไปดูโบตัน อุ้ย สวย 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 ดอกหิมะปั้น ปีนี้ไม่สวย ไม่ค่อยดอกเยอะ มันมีเขาเรียกอะไรนะ มันมีไอ้แขนงตัวที่เขาตอนกิ่งมานะ ทาบกิ่งมา ตัวป่ามันขึ้นมาเยอะ เลยตัวนี้มันไม่ค่อยมีดอก แต่ว่านู่นฝั่งโน้นมีอยู่ แต่ยายถ่ายไม่ได้เนาะ มันอยู่ด้าน นู่น นู่น มันหอมมากเลยเพื่อนๆ หอม หอมตัวนี้ หิมะปั้นเนี่ยนะ มันกลมๆ มันหิมะเลยเนอะ นู่นนู่นนู่นไปดู มันเริ่มสวย มันเริ่มโตแล้วพวกดอกเนี่ย แต่ก่อนมันอยู่เตี้ยๆ ต้นเล็กๆ มันเป็นพุ่มสวย อันนี้มันสูงไป เป็นพุ่มสวยมากเลยนี่ เห็นไหม จัดดอกไม้ให้ดูนะคะ ช่วงนี้หลังจากตัวนี้ไปก็โบตั๋น มันก็มีตามมาเรื่อยๆ แต่ว่าแบบว่ามันไม่มีเยอะไง ไอ้ที่เยอะๆ น่ะ เห็นไหม อันนี้มันจะแบบว่าไม่ค่อยเข้ม มันออกจืดๆ แต่มันบาน บานคนละอย่างกันเนาะ อันนี้มันออกสองสี อันเมื่อตอนแรกเมื่อกี้มันสีเดียว โอ้ย เป็นพุ่มสวยมากเลยเพื่อนๆ เลย อุ้ย ดูดิ ปีนี้ตรงรั้วนั้นไม่ค่อยออกดอกเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ออกไม่เยอะ ตรงนี้ตาย เนี่ย โต เนี่ย โตแล้วตายเนี่ย ตัวเนี้ย ยายขุดมาปลูกหมดเลยนะเนี่ย เนี่ย ตรงวันก่อนตรงนี้ดกดก นี่มันเพื่อน โบตั๋นรอบแรก โบตั๋นรอบแรกก็คือมัน เรียกว่าอะไรนะ ออกดอกใหญ่ มันมี เนี่ย มันมีก้านหนึ่งดอกเดียวนะคะ เนี่ย แต่ดอกมันใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วต่อไปมันจะมีแบบก้านหนึ่ง จะมีสองสามดอก มันจะเยอะเนาะ อันนี้มันไม่เยอะ เพราะว่ามันออกดอกเดียวต่อก้านเนาะ มันก็เลยไม่เยอะ สวยนะคะ สวยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่ จะไปให้อาหารไก่ โอ้ เนี่ย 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 โอ้ย ผ่านได้ไงนี่ นี่ อันนี้ ชื่อ ใหญ่ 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 นี่ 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 ยายไม่ได้ขยายเลย นี่ ตัวนี้เอาไปขยายมั่ง อู้ แทน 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 เพื่อนๆ ว้าว ไม่ได้ถ่ายรูปเลย นี่ ดูดิ ถ้าผูกรวมกันมันก็เป็นพุ่ม ว้าว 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 เดี๋ยว เอารวมกันก่อน คนจบกันหน่อยไหมอ่ะ ไอ้ท้า เอ้ย ว้าวว้าวว้าว คนยังไม่ถ่ายก่อน คนไม่ได้ทาลิปเลย นี่เพื่อนๆเอ้ย นี่ สวยไหม สวยไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ยายตั้งกล้อง ถ่ายรูปให้หน่อย แชะหน่อย ไหนชะเง้อดูสิ มันมองเห็นเต็มจอไหม เห็นแท้ๆ นี่ เด็กอีก 2 วันมาก็เพียบ อ้าย หอมหอมหอม เนี่ย โบตันปีนี้ไม่ค่อยออกดอกเลย นี่ ตัวนี้หอมมาก เนี่ย หอมมาก นี่ไงเพื่อนๆ นี่ไง มันคนละ เห็นไหม อันนี้มา ก้านหนึ่งสามดอกเนี่ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก มันก็เลยเยอะใช่ไหม อันนั้นก้านละดอก ก้านละดอก แต่ปีนี้ดอกไม่ค่อยเยอะอะ ปีนี้ นี่เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ยิ่งเยอะ นี่ อันนี้สีขาวนะ ยังไม่ได้ขยายสักทีเลย โอ้ หลายปีแล้วนี่ สีขาวมีอันเดียว เยอะมาก สีขาว ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้พุ่มใหญ่มาก ห้า ดูดิ สีขาวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยิ่ง แล้วก็ดอกใหญ่ เนี่ย มาตรงนี้ปีที่แล้ว อันนั้น หนู เห็นไหม กอนั้น หนูกินจน เนี่ย นี่ก็สาม สาม ตัวนี้ ถ้า ตัวนี้ก็เยอะ อันนี้มันก็ออกไม่ถึงกับขาว ขาวออกชมพู อันนี้ก็เยอะนะ ห้าเหมือนกันเนี่ย ค่อยๆขยายอีก ไป เดี๋ยวยายจะไปให้อาหารไก่ก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ รอบบ้านยายช่วงนี้ นี่ดอกผักก็สวยมาก แต่ก็จะถอนออกเพื่อน อุ้ย สวย จะถอนออกนะเนี่ย ว่าจะเอาให้มันแก่ก็ต้องการที่นะ นี่แหละ คาโลน่าด้วย สามสี่อย่างเนี่ย รวมกันนะ คาโลน่า กะหล่ำดาว ผักเคล แล้วก็อะไรอีกอะ ไม่รู้ว่าอะไรอีกนะ โอ้ย ดูดิเพื่อน ขนาดยายเด็ดยอดมันไปกินจน เนาะ สวย นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ยายจะเอาไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้ให้มันแก่ ส่วนผักเคลก็จะเอาไว้สักต้นหนึ่ง เอาไว้เอาเมล็ดมัน อันนี้กะหล่ำดาว กะหล่ำดาว ผักเคล กะหล่ำปอม บรอกโคลีที่ยายใช้ตำส้มตำ โอ้ย สวย นี่ อันนี้แฟนยายบ่นอยู่นั่นแหละ เธอไม่ดูไม่สวย ดูไม่สวย <laughs> ไม่รู้ถ้ามันไม่พอยายต้องถอนออก เท่านี้ไว้ปลูกอะไรอะไร ไว้ปลูกพริก ปลูก น่าจะเอาไว้ปลูกโหระพาอะไร ถ้าเนื้อที่ไม่พอนะเนี่ย แค่ถอนออกแค่หนึ่ง สอง สาม เนาะ แต่ว่าจะถอนออกมันมีแต่กะหล่ำดาวนะเนี่ย หนึ่ง สอง สามต้นเนี่ย อยากได้เมล็ดเหมือนกันแหละ กะหล่ำดาวเนาะ มันบานหมดสวยมากเลย ปีที่แล้วปลูกเยอะเลย ไอ้นั่นนะ โคราบี ปีนี้มีไม่เยอะ เพาะเมล็ดไม่เยอะ เดี๋ยวค่อยเพาะใหม่เพื่อนๆ 6 โมงแล้ว เป่งเป่งเป่งแล้วเพื่อนๆ เป่งเป่งเป่ง ไปหาทำกับข้าวกินก่อน แล้วตอนเย็นออกมารดผัก ฝนไม่ตก